ค่ะทุกคน นางพาเก็บแอปเปิลต้นนี้นะคะทุกคน อยู่ข้างลานจอดรถจ้า มันแซ่บค่ะทุกคน คนเก็บไปหมดแล้วจ้า เหลืออยู่สองหมาก โอ้ มันหล่น เทิงมันร่วงค่ะทุกคน จะบอกว่าแซ่บแซ่บเลยค่ะเนี่ย แซ่บมากเลยนะคะทุกคนต้นเนี้ย มึงเหลือรากดินอยู่ค่ะทุกคน อร่อยมากต้นเนี้ย มันร่วงกะหลายเลย เสียดายไว้จ้า ข้างในร่วงหลายเลย เก็บได้สองหมากค่ะทุกคน โอ้ สามหมากเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวนางพาไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งของข้างทางหน้าลานจอดรถจ้ะ ยังมีเหลือให้นางเก็บอยู่จ้า หน่วยน้อยก็เอาค่ะทุกคน มันใหญ่สุดส่ำนี้จ้าหมากนี่ เด้อ โอ้ย ลมพัดค่ะทุกคน ลมพัด คุณจ้าหมากหนึ่ง เออ มันหล่นจ้ะทุกคน โอ้ มันเน่า แต่ว่ามันแซ่บแซ่บเด้อค่ะทุกคนต้นนี้ ไปจ้า เบิดแล้ว ฮอยเขาเจ้าเก็บไปจนเกลี้ยงต้นเลยจ้าเนี่ย กลับบ้านกันค่ะ ไปเก็บไปต้นใหม่นะจ้าเนาะ มื้อลุนกันจ้า เด้อจ้าทุกคน มากินข้าวนำนางจ้า มื้อนี้นางซื้อมะละกอมาเนาะค่ะเนาะ นางตำส้มตำจ้า แล้วก็ซุปหน่อไม้ค่ะทุกคน นางลืมซื้อต้นหอมจ้า ลืมซื้อหอมเนาะจ้าเนาะ ก็ได้หอมแดงใส่แทนเนาะค่ะ จะบอกว่าฝนตกค่ะทุกคน ข้างนอกฝนตกแฮง เลยบ่ได้ไปเก็บผักสะระแหน่มาใส่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผักกาดป่าจ้ะ ค่ะทุกคน นี่แซ่บๆนำนางค่ะทุกคน มาเด้อจ้ะ มากินข้าวนำนางบัดนี้ กับข้าวเหนียวครึ่งกล่องค่ะทุกคน ค่ะทุกคน มาซื้อของกันค่ะ อ้ายย่างไปไสละบุจ้านี่ มื้อนี้ซื้อของบ่หลายเนาะค่ะ เพราะว่าจะไปเที่ยว ไปฮอลิเดย์ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน นางจะมาบอกเรื่องหนึ่งสู่ฟังค่ะ นางพอดี <laughs> ของมาส่งพอดีค่ะทุกคน มื้อนี้ของมาส่งพอดีก็เลยเอามาเปิดให้เบิ่งพร้อมนะจ๊ะเนาะ ว่านางได้หยังมาค่ะทุกคน อ๋อ นางว่าอยู่ นางสั่ง แต่แรกนางนึกว่าแม่นเสื้อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่านางสั่งเสื้อไปก่อน เสื้อแจ็คเก็ตเนาะจ้าเนาะ เสื้อแจ็คเก็ตใส่ธรรมดานี่แหละ นางสั่งไปแล้วบัดนี้ ยังมาบ่ทันได้ฮอดอยู่ค่ะ อันนี้นางสั่งไปมื้อวาน ถึงแล้วค่ะทุกคน เป็นพาเลตอายเนี่ย ทาตาเนาะค่ะเนาะ Urban Decay Heat ค่ะทุกคน เป็น Naked Heat Heat เนาะจ้า มาแกะเบิ่งกันจ้า นางสิมาเว้าเรื่องเกือบแม่นเฮ็ดไฟไหม้บ้านค่ะทุกคน <laughs> เกือบแม่นเฮ็ดไฟไหม้บ้านเขาเจ้า <laughs> เนาะค่ะ นางว่า ตอนนางเป็นโควิดนะคะทุกคน ตอนนางเป็นโควิดเนาะจ้า นางต้มพวกสมุนไพรเห็นไหมคะทุกคน นางต้มพวกหอมแดง ข่า ตะไคร้ อิหยังนางต้มใส่หมดเลย <laughs> ทางบ้านนางบอกมาเนาะค่ะเนาะว่า ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใส่หอมแดง อิหยังซี้นะ นางก็ใบกูดจัดไปค่ะทุกคน ทั้งขิง ต้มใส่รวมกันหมดเลยบัดนี้ คาแต่เล่นโทรศัพท์ค่ะทุกคน คาแต่เล่นโทรศัพท์ มาเล่นต้มไว้อยู่ครัวเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ย่างมาหลังบ้านนี่ มาเบิ่งโทรศัพท์เติน ก็นั่งเล่นโทรศัพท์จ้าบัดนี้ นั่งเล่นโทรศัพท์ เล่นไปเล่นมา กลิ่นหยังน้อ <laughs> เนาะจ้าบัดนี้ จั่งใดค่อยนั่นแหมค่ะทุกคน กลิ่นก็ออกแฮงเลยจ้า กลิ่นแบบไฟไหม้นะ นางก็แล่นเลยค่ะทุกคน แล่นไปครัว ไปตรงครัวเนาะจ้าเนาะ แล่นไปทางครัวอยู่ จั่งใดค่อยนั่นแหมค่ะ เตือนไหม้หม้อ <laughs> ไฟไหม้จนหม้อนี่แบบแห้งเกรียมดำดำเลยจ้าทุกคน คิดว่าสิได้ถิ่มพุ้นละจ้าหม้อ แต่ว่าบัดนี้เปิดยากค่ะทุกคน <laughs> นี่มาแล้ว อายพาเลตจ้าทุกคน อายทาตาเนาะ ทาตาเนาะจ้าเนาะ แล้วก็กล่องเขา แนวทาตานางหมด มันใกล้สิหมด มันก็บ่ทันได้หมดดอกจ้า นี่นะคะ โอ้ มันเป็นกระจกเนาะค่ะเนาะ มันเป็นกระจก จะให้เบิ่งทางใดเอ่ย นะคะ คือขาตั้งกล้องนาง มันโฟกัสตรงไหนคะทุกคน นี่นะจ๊ะ นี่ เป็นแนวทาตาจ้ะทุกคน แนวทาตาเบิด ก็บ่ทันได้เบิดดอกหว่า โอ้ มันติดอันเนี้ย มันบ่ทันได้เบิด แต่ว่า คลิปอันนี้เนาะค่ะเนาะ มันมีสีหนึ่งที่นางมักในนี่ นางก็เลย สีส้มค่ะทุกคน เสื้อนางก็ยังสีส้มเนาะ นางเป็นคนมักสีส้ม นั่นแหละค่ะทุกคน อันนี้นางก็มาเปิดสู่เบิ่งซื่อเนาะจ้าเนาะ นางได้เนี่ย อายพาเลต อายพาเลตมาจ้า ก็งามอยู่เนาะค่ะเนาะ สีนี่ อันของฮีทเนาะจ้าเนาะ ของพาเลตรุ่นเนี่ย ก็จะมีแป้ง นั่นแหละ มาเว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะค่ะทุกคน ก็บ่ได้มาเปิดกล้องพร้อม พอดีก็เลยคิดพ้อนะว่าที่มันเว้าเรื่องอัน ป๊าด ไฟไหม้หม้อนะคะทุกคน เฮ็ดจั่งใด จั่งใดค่อยกลิ่นเหม็นๆน่ะนะ ถืกอ้ายด่าคักๆ งานนี้ <laughs> ถืกผัวด่าคักๆเนาะจ้าเนาะ จั่งใดค่อยมาไหม้เอา มื้อนั้นอ้ายบ่อยู่ค่ะทุกคน ลาวไปดำน้ำ เออ ลาวไปดำน้ำ บัดทีนี้กลับมา นางก็พยายามล้างเลยค่ะทุกคน พยายามล้างเฮ็ดให้กลิ่นในบ้านออก ฉีดน้ำหอมพุ้นเด้อค่ะ <laughs> เพื่อบ่ให้กลิ่นเหม็นแหมค่ะทุกคน ฉีดน้ำหอม โอ้ย ตายตายตาย ถืกผัวด่าแท้ๆ ตาย อีนางกลุ้มใจ <laughs> ย้านเด้อค่ะทุกคน นาทีนั้นหัวเราะบ่ออกเด้จ้า เฮ็ดไฟไหม้สิ เฮ็ดไฟไหม้บ้านเขาอะนะ ไหม้แบบ โอ้ย หม้อนางคิดว่านางสิได้ถิ่มเลยทีแรกนะจ้า บัดนี้นางก็พยายามขัดหม้อล้างหม้อ มันยังล้างจั่งใดมันก็บ่ออกจ้าทุกคน ล้างจั่งใดมันก็บ่ออก บัดทีนี้จั่งใดค่อย พออ้ายมาเนาะจ้าเนาะ พอแต่อ้ายมา อ้ายย่างเข้าบ้านเด้ นางก็เปิดประตูไว้แล้ว ก็อยากให้อากาศมันถ่ายเทเนาะจ้าเนาะ หม่องครัวนางนะ นางก็เปิดประตู บัดทีนี้จั่งใดค่อย อ้ายว่า เข้ามาแล้วก็มาจุบเฮาอยู่เด้ มาจุบเฮาปุ๊บ บัดนี้ลาวก็เลยว่า กลิ่นอีหยังฮะ ว่าซั่น <laughs> ตาย ในใจนางเต้นตุบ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 อยู่ค่ะทุกคน ตอนนั้น ในใจนางเต้นตุบตุบอยู่ว่า โอ้ ถืกด่าคักๆอะนะ เก็บมันเฮ็ดไฟไหม้บ้านเขาเจ้าอะนะ บัดทีนี้อ้ายว่า ไฟไหม้หม้อติ ว่าซั่น ลาวเลยว่าจั่งซี้ล่ะ คือจั่งอีหยังมันไหม้แท้ ว่าซั่น ว่า คือจั่งกลิ่นอีหยังไหม้ ซั่นว่า นางเลยว่านางไฟไหม้หม้อ นางก็เลยบ่กล้าเว้าหยังหลายค่ะทุกคน เอาหลักฐานให้เขาเบิ่ง เห็นหม้อ ว่าซั่น เอ้า นางก็เลยตกใจ นางก็เลยแบบว่า โอ้ มันตกใจเด้อค่ะทุกคน อึ้ง แบบ อ้ายว่า โอ้ เออ อ้ายว่าส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ ลาวเห็นแล้ว ลาวก็ โอเค เห็นแล้วว่าเกิดหยังขึ้นจั่งซี้นะ นางก็บ่ได้บอกเลยนะคะทุกคนว่า โอ้ย แต่ว่าเห็นสภาพหม้อลาวก็รู้แล้วล่ะค่ะทุกคน มันจะต้องควันโขมงแน่เลยในบ้านจั่งซี้นะ หรือว่าแบบอาจจะเกิดแบบ ด้วยความเผลอเลอนางบ่ได้ใส่ใจว่านางเฮ็ดอิหยังไว้กับหม้อ เฮ็ดกับข้าวแล้วบ่ได้ใส่ใจเบิ่งเอาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย นาทีนั้นนางก็ส่วงวะแล้วล่ะค่ะทุกคน <laughs> ส่วงเลยค่ะทุกคน ส่วงจากบ่ย้านถืกผัวด่า จั่งใดค่อย เอ้า ผัวคือบ่ด่า <laughs> เกือบแม่นเฮ็ดไฟไหม้บ้านเนี่ยค่ะ มื้อนั้น ก็ เอ้า นึกว่ามันสิถืกด่าได้มื้อนั้นน่ะค่ะทุกคน โอ้ย จากจนแบบว่าโล่งอกเลยค่ะทุกคน โล่งอกโล่งใจว่า เอ้า อ้ายบ่ด่าจักคำ บ่ว่าจักคำจ้ะทุกคน ว่าแต่ถามแต่แค่ว่า ไหม้หม้อนะ เห็นว่าเห็นหลักฐานแล้วก็ โอ้ เออ แล้วแล้ว ก็คือแบบจบไปนะ เอ้า นางก็ตก นางก็ดีใจเด้อตอนนั้นว่า บ่ว่าเฮาจักคำนะคะทุกคน กินกาแฟรอบบ่าย รอบแลง รอบบ่ายค่ะทุกคน มื้อนี้ไปเฮ็ดงาน เลิกงานมาแล้วนะคะเนาะ ฝนก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ อังกฤษ อากาศนี่เปลี่ยนแปลง อาทิตย์นี้ฝนตกทั้งอาทิตย์เลยค่ะทุกคน แล้วก็ตอนแรกนางว่าจะเดินไปนั่นเด้ ไปเก็บหมากแอปเปิลน้อย นางก็เลยว่า โอ๊ย เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยสิไปเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นค่อยสิไป มื้อรุ่นค่อยสิไป เพราะว่าถ้านางบางทีกลับมาแล้วแบบ เพราะว่านางบ่ได้เอาเสื้อกันฝนไปนำนะคะทุกคน นางบ่ได้เอาเสื้อกันฝนไปพร้อมเนาะจ้ะเนาะ นางก็เลยกลับมาบ้านก่อนมื้อนี้ แล้วมื้อรุ่นค่อยไปเก็บใหม่จ้ะ กาแฟยามบ่ายค่ะทุกคน นั่นแหละ นางเลยมาเว้าสู่ฟังค่ะทุกคน ทีแรกนางว่าสิบ่เว้าเรื่องนี้แล้วแหละ นางเฮ็ด เก็บไว้เฮ็ดไฟไหม้บ้านกันฝรั่ง <laughs> เก็บมันถืกให้ จักจั่งใด แต่ว่าก็ ลาวก็ปล่อยผ่านไปเด้อค่ะทุกคน คิดนึกว่ามันสิถืกให้ ไคอยู่ แล้วก็ยังมีจิตใจเมตตานางอยู่ <laughs> บ่แบบถืกให้ ถืกไล่ออกจากบ้าน <laughs> เฮ็ดบ้าน สิเฮ็ดไฟไหม้บ้านเขา <laughs> โอ้ นั่นเนาะค่ะทุกคน ชีวิต ด้วยความเผลอเลอนั่นแหละ ช่วงนั้นกับเป็นโควิดเนาะจ้ะเนาะ นางติดโควิดนะ อยู่อาทิตย์หนึ่ง นางหยุดงานอยู่อาทิตย์หนึ่งนะคะทุกคน หยุดงาน แต่ว่าก็ในระบบงานทางนี้เนาะ ถึงแม้ว่าเฮาสิหยุดงาน เฮาก็ได้เงินนะคะทุกคน เพิ่นก็เอานางลงตามตารางงาน ทำงานเท่ากันกับ ได้เวลางานเท่ากันกับคนที่ไปเฮ็ดงานในมื้อนั้น ในอาทิตย์นั้นเลยเด้อค่ะทุกคน นางได้ส่ำกันกับเขาเจ้าเลย เออ ก็ดีเนาะ ระบบงานอยู่นี่เนาะ ต่างประเทศ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็สิแม่นว่าลาป่วยลาหยังแม่นบ่ ถ้าเป็นข้าราชการก็ต้องเขียนใบลา อันนี้ส่งข้อความบอกเขาเจ้าว่า เออ เฮาติดโควิดเด้อ <laughs> แต่ว่าบ่ต้องหยุด บ่ต้องหยุด ว่าซั่น เอ้า นางก็เลยว่า แต่ว่านางติดโควิด ทำไมมันสิไปเอาไปแพร่เชื้อนั่นนะ คือว่าทุกคนอยู่นี่เขาได้สองเข็มสามเข็มหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ได้สี่เข็มห้าเข็มไปแล้ว นางก็เลยว่า โอ๊ย นางบ่ไปดอก นางก็เลยว่าจั่งซี้ นาง โอ๊ย ปวดหัว <laughs> อ่อนแอไว้ อ่อนแอไว้เนาะจ้ะเนาะ ทำเป็นอ่อนแอไว้ แบบบอกหัวหน้าว่าบ่ไปนั่นนะ มันเวียนหัวนู่นนี่นั่น เพิ่นก็เลยโอเคให้หยุดนะ ที่จริงเขาต้องการคนค่ะทุกคน งานหลายหลายอยู่นี่ งานหลายอีหลี งานก็หลาย คนก็ต้องการ แต่ว่าช่วงหลังๆ มานี่ นักเรียนช่วงเขาเรียน มีเรียนแบบ มันสิมีรุ่นน้องอยู่สองสามคนนะจ๊ะ เริ่มมาเฮ็ดซอย เริ่มมารับจ็อบช่วงวีคเอนด์จั่งซี้นะ ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์จั่งซี้ เขามารับจ็อบนะจ๊ะเนาะ ก็เลยแบบทุเลาไปได้จักหน่อยเนาะค่ะ บ่ได้หนักคักแต่ละมื้อ นั่นล่ะค่ะทุกคน มื้อนี้นางก็มาเว้าสู่ฟังซื่อ เกือบแม่นเฮ็ดไฟไหม้บ้านฝรั่ง <laughs> เกือบแม่นได้เอิ้นรถวอเอิ้นหยังมาดับเพลิงเนาะค่ะเนาะ โอ้ย นางก็ <sighs> ด้วยความเผลอเลอแหละค่ะทุกคน ช่วงนั้นเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะค่ะทุกคน คลิปนี้นางก็มาเว้าเม้ามอยสู่ฟังซื่อเนาะค่ะเนาะ บ่คิดว่าสามีสิเว้าแบบนี้เด้ค่ะทุกคน บ่คิดว่าสามีสิแบบแสดงแค่ปฏิกิริยาแบบนี้ให้เฮาเห็นว่า เอ้า ติบ่ด่าเฮาจักคำ บ่ว่าให้เฮาจักคำหั้นนะ แค่แบบ กลิ่นอิหยังไหม้ๆ นางเอาหม้อให้ลาวเบิ่งแค่นั้นแหละ ก็ฮู้ว่า เออ มันเป็นหลักฐาน <laughs> ชิ้นดีเนาะค่ะเนาะ หม้อไหม้ หม้อดำปิ๊ดแล้วทุกคน แบบไหม้ชนิดที่ว่าแบบล้างบ่ออกนะคะทุกคน ล้างบ่ออก ขัดบ่ออก ติดแบบก้นหม้อนะ แบบโอ้ย นะคะทุกคน มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆ ไปละค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคน คิดดีคิดบวก แล้วก็ผู้ใดมองหาสายฝออยู่เนาะจ้าเนาะ ก็ขอให้ได้เจอเนื้อคู่เร็วๆ เนาะจ้า เจอเนื้อคู่เร็วๆ แล้วก็อยากได้คนแบบใดก็ให้เป็นแบบนั้นนะคะทุกคน อยากได้คนนิสัยแบบใด ก็อย่าไปเฮ็ดนิสัยที่ตรงกันข้ามที่เฮาบ่ชอบ เฮ็ดให้เขา ปฏิบัติต่อเขาเนาะจ้ะเนาะ เฮาอยากได้คนแบบใด เฮาก็ปฏิบัติแบบกับเขาแบบนั้นนะคะทุกคน เฮ็ดดีไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาก็จะมองเห็นความดีเฮาเนี่ย สักวันหนึ่งเขาอาจจะขอเฮาแต่งงานเร็วขึ้นนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและก็รับชมนะคะ บ๊ายบาย กินกาแฟต่อค่ะทุกคน เดี๋ยวนางจะไปเบิ่ง ไปตัดฟักทองแล้วก็ไปเฮ็ด จะบอกว่าเครือสตรอเบอรี่นางเกิดแบบแพร่พันธุ์หลายคักจ้าทุกคน จนเทิงต้นราสเบอร์รี่นางก็สูงท่วมหัวนางเลย นางบ่รู้ว่านางสิเฮ็ดจั่งใดกับมัน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้สิตัดฟักทองไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้อ้ายมาตัดจ้ะทุกคน ไปแล้วค่ะ
ข้าวแลงนางแล้วแล้วแล้วจ้า มาเด้อจ้าทุกคน มาแซ่บๆ นำนางจ้า ไก่ย่างเทริยากิจ้า